สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะจะพาพี่น้องนะครับมาปลูกพริก เรียกว่าในกระถางนะฮะ พริกปลูกอย่างนี้นะครับจะได้กินแน่นอนสังเกตนะฮะไม่ว่าจะเป็นการสุกมาจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะฮะแล้วก็ลูกที่เป็นดำๆเนี่ยถ้าเราเด็ดตอนนี้ไปพักไว้ประมาณสองวันนะครับจะแดง แล้วเวลาไปถึงขายนะฮะมันก็จะมีติดเขียวบ้างแดงบ้างนะฮะพอเกิดการขนส่งเนี่ย พริกนะฮะก็จะสุกเอง แต่ว่าถ้าเราปลูกไว้กินนะครับเราก็เลือกเฉพาะลูกแดงๆเพราะว่าเราปลูกแล้วก็ทานได้เลยเนี่ยเห็นไหมในกระถางแบบนี้ฮะก็สามารถปลูกได้ไม่ใช่แค่กระถางเดียวนะครับมี หลายกระถางเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะฮะเห็นไหมสุกแดงๆเนี่ยครับแล้วก็สังเกตดีๆในชุดแรกนะครับก็จะได้กินไปแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าจะมียอดนะฮะที่แตกขึ้นมาใหม่อันนี้ก็คือสุขภาพดีนะฮะในกระถางเนี่ยเป็นพื้นที่จำกัดนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยอยากปลูกแบบนี้ได้นะฮะซึ่งทุกคนสามารถทำได้นะครับ และมีวิธีการทำยังไงนะครับมารับชมในคลิปนี้ได้เลยมาเริ่มจากการเพาะเมล็ดพริกนะฮะเมล็ดพริกเนี่ยแดงๆแบบนี้นะฮะที่เราซื้อมาทานเนี่ยถ้าเราเอาเมล็ดพันธุ์พวกนี้มาปลูกนะฮะก็จะสามารถติดผลได้นะครับอย่าเข้าใจผิดติดผลได้แต่ความต้านทานของโรคนะฮะอาจจะไม่สู้เมล็ดพันธุ์ที่เขาเก็บควบคุมนะฮะแต่ถามว่าปลูกแล้วได้กินไหมนะฮะที่ปลูกในบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับได้กินแน่นอนนะครับแต่ถ้าใครไม่มีพันธุ์และอยากได้พันธุ์ที่เรียกว่าเขาเก็บพันธุ์อย่างดีนะฮะก็ต้องซื้อเป็นแบบซองนะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ที่ขายตามทั่วไปนะครับหรือเป็นต้นกล้าที่เกษตรกรนะครับหรือพ่อค้าเนี่ยนำมาเพาะขายนะฮะแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยคุณสามารถทำยังไงเนี่ยฮะเนี่ยเห็นไหมครับ ผมจะเอาลูกแดงๆนะครับวางไว้เลยนะพี่น้องแบบเนี้ย วางไว้แบบเนี้ยแล้วสักหน่อยนะครับมันจะแห้งใช่ไหมพอแห้งเนี่ยเมล็ดพริกจะข้างในฮะเป็นแบบนี้แล้วเมื่อมันโรยนะครับ อยู่ตรงดินมันก็จะขึ้นเป็นต้นแบบนี้ อันนี้คือต้นพริกนะฮะง่ายๆเลยไว้ในกระถางแบบนี้แล้วค่อยย้ายนะครับเพื่อไปปลูกนะครับได้อันนี้ส่วนอันนี้ให้คุณพี่น้องได้ดูตรงนี้นะฮะจะเป็นมะเขือเทศนะครับที่เรียกว่าเก็บไว้หลายรุ่นแล้วปลูกในกระถางเหมือนกัน เนี่ยผมจะตัดตั้งแต่ชุดแรกนะครับอันนี้ชุดแรกนะก็คือไว้สองยอดยอดนี้หมดนะครับปล่อยยอดนี้ขึ้นไปทำงานแล้วก็ชุดที่สองที่สามที่สี่มาเรื่อยๆนะฮะจนตอนนี้น่าจะมาชุดที่ห้านะครับเห็นไหมก็จะเหลือใบไว้แล้วก็เลี้ยงผล มันไม่สามารถให้ดกเยอะได้นะครับดกเยอะได้ตั้งแต่ตอนแรกเพราะพื้นที่เขาจำกัดเล็กมากๆนะฮะแบบนี้ และจะให้ดูตรงนี้เป็นกิ่งชำ เนี่ยพี่น้องกิ่งชำอันนี้คือ ตัดยอดนะครับดีๆไว้เนี่ยต่อจากต้นเดียวกันนะครับเนี่ยต้นเดียวกันต้นนี้ก็เป็นเมล็ดนะครับที่เกิดขึ้นเองนะครับเพาะแบบง่ายๆเหมือนพริกนี่แหละอ่ะอันนอกเรื่องนิดนึงนะครับนอกเรื่องนิดนึงให้เห็นนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะ เนี่ยครับเสียบเข้าไปปุ๊บ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณสักสามสัปดาห์ก็จะเกิดรากแล้วก็ค่อยแตกยอดมาใหม่พอแตกยอดปุ๊บนะครับด้วยอายุเขาพร้อมเนาะกิ่งอายุเขาพร้อมเขาก็จะเกิดนะครับมาเป็นผลแบบนี้เลยก็น่ารักถ้าจะปลูกในกระถางเล็กๆอย่างเงี้ยฮะก็ได้เลยก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ หรือคุณนะฮะจะเพาะในถาดเพาะแบบนี้ก็ได้นะฮะตัวนี้ออกเหลืองแล้วเพราะว่าอ่ายังไม่ย้ายไปปลูกนะครับยังไม่ย้ายไปปลูกต้องย้ายไปปลูกแหละไม่งั้นน่ะอายุเกินตัวนี้ประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม ความเขียวความอะไรเนี่ยมันจะอ่าไม่ค่อยเขียวนอกจากให้ปุ๋ยทุกวันนะครับแต่ว่าถ้านานๆไปเนี่ย อ่าพวกน้ำหมักชีวภาพนี่ก็ช่วยไม่ได้เพราะระบบรากนะครับเขาขดไปหมดแล้วนะฮะอันนี้ควรย้ายจะปลูกนะฮะแล้วเขาก็พุ่งต่อส่วนมะเขือเทศลักษณะมะเขือเทศนะครับอันนี้เป็นพันธุ์ลูกท้อลูกใหญ่ เห็นไหมถ้าอมม่วงแบบนี้หมายถึงว่าเขาขาดธาตุอาหารนะครับก็คือระบบรากขดนานเกินไปถ้าลงก้านะครับชุดเดียวกันเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะอันนี้คือไซส์ ไซส์ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับปลูกไว้สี่ต้นตรงนี้นะครับเพื่อประดับเป็นร้านส้มตำแล้วก็เก็บเพื่อขายนะฮะช่วงนี้อันนี้หมดเลยเนี่ยอันนี้พริกที่ผมปลูกในกระถางนะจะมีโซนปลูกในกระถางเนี่ยกระถางเล็กๆพี่น้องเห็นไหมเนี่ย นี่ฮะเนี่ยดกนะครับ เก็บไปกินนะครับเรื่อยๆ แล้วเก็บไปตำส้มตำนะครับ นี่นะคะจากที่เห็นต้นเหลืองๆนะครับพอเราย้ายมาเนี่ยต้นก็จะสุขภาพดีขึ้นโดยเรียกว่าการจัดการนะครับการจัดการที่ถูกต้นจากเหลืองนะครับก็จะสีเข้มขึ้นนะแล้วทีนี้เราให้น้ำหมักปลาทะเลเนี่ยหรือน้ำหมักชีวภาพแต่เน้นให้เป็นโปรตีนนะฮะให้ดีก็น้ำหมักปลาทะเลอยู่แล้วแหละเพราะว่าธาตุอาหารเขาสูงเนี่ยคุณผู้ชมก็ผสมน้ำลดไปนะครับอาจจะหนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งบัวรดน้ำแบบนี้ก่อนนะครับ และหลังจากนี้อาจจะเป็นสองช้อนโต๊ะได้เลยนะครับถ้าเป็นผักสลัดเนี่ยอาจจะให้แบบเจือจางแต่ถ้าเป็นพริกเนี่ยครับเขาต้องการสะสมธาตุอาหารไว้ก่อนเพื่อจะออกผลในอนาคตเนี่ยก็ให้ประมาณสองช้อนโต๊ะต่อหนึ่งบัวรดน้ำแบบนี้นะฮะให้ทุกสามวันถึงห้าวันเนี่ยจะเร่งโตได้ดีมากนะครับเพื่อสะสมธาตุอาหารนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะทดลองนะครับปลูกข้าวโพดหวานหนึ่งกระถางนะฮะสองต้นให้ดูนะฮะเดี๋ยวจะเห็นในต่อๆไปครับ ส่วนตรงนี้นะฮะเป็นงานทดลองที่ผมปลูกพริกนะครับแบบเรียกว่าอ่าแบบคนขี้เกียจเลยไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับอันนี้เป็นงานทดลองอยู่นะครับเดี๋ยวได้ผลยังไงจะมาเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คือจะมีกะละมังหนึ่งตัวนะครับปลูกในเข่งทีนี้ก็จะใส่น้ำนะครับพร้อมน้ำหมักชีวภาพเนี่ยไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็พริกก็เจริญเติบโตได้ดีอยู่นะฮะตอนนี้ติดติดดอกแล้วแต่ถามว่า อันนี้เริ่มตั้งแต่เด็กๆเป็นต้นกล้านะครับก็โตขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับยังไม่เจอระบบรากเน่าโคนเน่าส่วนตัวนี้นะครับมาเรียกว่าต้นแก่แล้วนะครับผมก็ลองหลายๆแบบต้นแก่แล้วก็จะติดผลแล้วนะครับสำหรับมะเขือยาวส่วนมะเขือเทศก็ทดลองเหมือนกัน นะครับในรูปแบบเดียวกันเห็นไหมฮะ อันนี้ก็ออกแต่ต้นกล้าเล็กๆนะครับตอนนี้ยังยังเจริญเติบโตได้ดีดีและดีมากๆนะครับอ่ะไปดูวิธีการปรุงดินพริกกันครับอันนี้ จะอัปเดตต่อไปให้นะฮะเดี๋ยวขอรวบรวมความรู้ก่อนนะครับวิธีการปลูกพริกในกระถางนะครับไม่ได้ยากเลยนะฮะนั่นก็คือเตรียมกระถางถ้ากระถางรูใหญ่แบบนี้นะฮะ อ่าอันนี้น่าจะประมาณสัก หกถึงแปด นิ้วนะครับน่าจะประมาณนี้แปดนิ้วให้เรานะครับนำพวกใบไม้นะครับหรือเศษยงเศษหญ้าที่มีในแปลงนะฮะใส่ลงไปเลย นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อไม่ให้ดินไหลออกมากเกินไปนะครับแล้วหลังจากนั้นการปรุงดินนะครับง่ายมากมีมูลสัตว์นะครับหนึ่งส่วน แล้วก็แกลบเผาหนึ่งส่วนนะครับ แล้วทีนี้ก็ดินนะครับในพื้นที่หนึ่งสวนเนี่ย ตีแตกบ้างไม่แตกบ้างก็ช่างเขานะฮะแล้วก็คลุกเคล้าแล้วก็ผสมแล้วก็เอาไปใส่เนี่ยฮะ ในภาชนะที่เราจะปลูกนะฮะแบบนี้เลย นี่นะครับแบบนี้เลย ถ้าให้ดีหมักไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าไม่หมักให้ดีจริงๆอ่ะคุณหมักในกระถางได้นะฮะแล้วหลังจากที่คุณใส่แบบนี้ให้คุณรดน้ำนะครับ ทุกวันนะครับหรือสองวันครั้งนะฮะให้รักษาความชื้นให้จุลินทรีย์ได้เดินนะฮะแล้วคุณค่อยมาปลูกนะครับประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันเป็นอย่างน้อยนะ ก็ได้แล้วแต่ถ้าคุณรีบครับโดยที่คุณหมักดินไว้ก่อนแบบของผมนะครับก็สามารถเนี่ยที่จะปลูกได้เลยในวันนั้นเลยครับเห็นไหม ก็ให้มันเต็มหน้าดินพอดี แต่เวลารดน้ำมันจะยุบนะครับไปดูวิธีการปลูกครับ วิธีการปลูกไม่ยากนะฮะที่เราเพาะไว้หรือว่าจะไปแซะตามที่ผมบอกในขั้นต้นนะครับนี่เลย เห็นไหมฮะ เนี่ย สี่ต้นนะผมจะเด็ดทิ้ง จริงๆอ่ะเราไม่ควรปลูกหนึ่งกระถางไว้หลายต้นนะครับเพราะว่าจะแย่งอาหารและกลายเป็นว่าผลของพริกเนี่ยจะไม่สมบูรณ์ด้วยซ้ำนะครับหรือควรจะดึงนะครับเพื่อ ไปปลูกอีกนะครับเนี่ยก็ได้นะครับ และทีนี้นะครับ ปกติเราจะปลูกนะฮะโดยที่เราจะ ปลูกเสมอคอดินนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง จริงๆอ่ะทุกอันเนี่ยผมจะปลูกลงไปเสมอคอดินเนาะพี่น้องนะเสมอเท่าเดิมเนี่ยประมาณเท่าเดิมเนี่ยแต่ทีเนี้ยผมจะปลูกแบบลึกๆเดี๋ยวผมไปดูพาไปดูตัวอย่างมะเขือเทศนะที่ผมทดลองได้จาก พี่พี่รุ่นใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ว่าปลูกแบบเนี้ยนะครับลึกๆเลยแต่ผมจะมาทดลองทำกับพริกนะแต่มะเขือเทศเนี่ยทำได้แล้วจะพาไปดูตัวอย่างด้วยเนี่ยผมจะกดลงไปลึกๆเลย นี่นะฮะ ลึกๆนะครับมาดูว่าจะตายไม่ตายเดี๋ยวจะอัปเดตใน อี พี ต่อๆไปนะครับหรือครั้งต่อไปที่ผมมาถ่ายคลิปนะครับตัวอื่นนะเดี๋ยวผมจะมาอันนี้ให้นะฮะยังไงก็กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้เห็นไหมเอาแบบจุกๆเลยครับเนี่ยจุกๆเลยแล้วผมรดน้ำ ผมก็ไม่เคยทำแบบนี้นะกับพริกนะแต่เคยทำแบบนี้ครั้งแรกกับมะเขือเทศนะครับแล้วผลปรากฏว่าที่แรกเหมือนจะตายแต่ไม่ตายนะอันนี้ก็คือรดนะครับ เนี่ยแบบนี้ได้เลย วันแรกอะครับเวลาปลูกพืชรดเยอะๆแต่พี่น้องอย่าเพิ่งทำตามนะสำหรับพริกนะแต่มะเขือเทศเดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างนะครับ ปกตินะครับเราจะปลูกมะเขือเทศตรงนี้ใช่ไหมครับแสดงว่ารากเนี่ยก็จะอยู่แค่ตรงนี้แต่พอเรากลบลงไปนะครับเพราะว่าเขาสามารถมีรากอากาศได้นะฮะจากทฤษฎีที่คุยกันแล้วก็ทดลองเนี่ยจนเรียกว่าตอนนี้ได้ผลดีนะกลบลงไปลึกนะครับผมทะแยงลงไปแบบลึกมากนะฮะช่วงแรกเนี่ยใบเหี่ยวนะครับใบเหี่ยว อ่าไม่ค่อยสดชื่นนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับผมไว้ในร่มก่อนเหี่ยวทั้งต้นเหี่ยวด้วยนะครับแต่พอระบบรากนะครับออกมาเนี่ย นะฮะเห็นไหมเนี่ยฮะ รากเต็มเลยแล้วไม่ใช่รากแค่ตรงนี้นะครับยาวไปถึงพื้นเลยเดี๋ยวผมจะขุดให้ดู รากคือผมทิ้ง ลำต้นนะครับทะแยงมาตรงนี้ฮะอันนี้คือระบบรากเขานะฮะขาวๆเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ลำต้นก็จะอยู่บริเวณนี้ครับพี่น้องคิดดูเอาแล้วกันนะครับวิธีนี้นะครับทดลองแล้วช่วงแรกนะครับต้นเขาจะเหี่ยว แต่ว่าหลังจากที่เขาตั้งตัวได้พี่น้องรู้สึกว่าสดชื่นและมีความแข็งแรงนะครับหมายถึงว่าระบบรากนะครับสามารถแบบลำต้นอ่ะ ทะแยงเข้ามาจากตรงนี้นะฮะถึงตรงนี้เลย นะครับฝังลึกมากประมาณสักสิบเซนถึงสิบห้าเซนนะฮะ ทีนี้ รากหมดเลย แตกรากฝอยได้หมดเลยนะครับจนมาถึงโคนต้นเนี่ยแตกมาถึงตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือทำแล้วนะครับได้ผลไม่ตายสักต้นนะครับ อันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้เป็นความรู้อีกอ่ะไปดูสาระดีๆจากพริกในกระถางต่อครับนี่เลยนะฮะวิธีการให้เนี่ยจะเป็นน้ำหมักปลาทะเลนะฮะที่ใช้หัวปลาทะเลติดสันคอบริเวณแช่แข็งสับปะรดนะฮะแล้วก็กับน้ำตาลถ้ามีรำละเอียดด้วยก็ใส่ถ้าไม่มีก็ใส่พวก อี เอ็ม หมักแล้วนะครับ ก็เอามาขยายขยายเสร็จก็เนี่ยเอามาใช้ เนี่ยอันนี้ไม่ได้กรองนะถ้าถ้านำมาใช้พวกนี้แต่ถ้าเป็นพ่นเนี่ยผมจะกรองอย่างดีเลยถ้าหนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งบัวรดน้ำเนี่ยนะครับสามารถให้โดนใบพริกได้หรือว่าแม้กระทั่งต้นกล้าพริกอ่อนๆแบบนี้ได้เลยนะครับแบบนี้เห็นไหมฮะ ส่วนถ้าเป็นพวกสลัดเนี่ยก็หนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยยังได้อยู่นะฮะแล้วก็ลดโดนใบต้นพริกอย่างนี้ได้นะครับเห็นไหมสามารถลดลดได้แบบนี้ แต่ถ้าคุณต้องการเร่งอะฮะ คุณต้องการเร่งนะครับ นะครับสามารถใส่เข้มข้นได้เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะตัวนี้แค่นิดเดียวนะครับ อ่ะผมจะใส่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบล้นๆเลยนะฮะอันนี้เรียกว่าแบบเข้มข้นนะฮะอันนี้จะเป็นการกระตุ้นนะครับอันนี้จะลดไม่ให้โดนใบถ้าโดนใบมีสิทธิ์ใบไหม้ได้ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยบริเวณโคนต้นแบบนี้นะครับให้เหมือนน้ำเปล่าเลยแต่จะติดพวกปุ๋ยลงไปด้วยนะฮะเห็นไหม นี่นะครับอันนี้กระถางกระจิ้วเดียวนะครับก็สามารถปลูกได้เนี่ยกระถางน่าจะหกนิ้วด้วยซ้ำอันนี้น่าจะกระถางสักสิบสองนิ้วนะครับ แปดนิ้วบ้างนะครับแบบนี้ เนี่ยพี่น้องเห็นไหม รดไปอย่างเงี้ยเลยครับ แต่ถ้าใครมีพวกต้นส้มจี๊ดนะครับหรือต้นที่หวังผลนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศหรืออะไรเงี้ยแต่ตัวอย่างนี้คือส้มจี๊ดนะฮะเนี่ยให้ใช้น้ำหมักปลาทะเลแบบเข้มข้นที่ผมพาทำเมื่อสักครู่เลยฮะให้ไปเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะเร่งทั้งการแตกยอดอ่อนนะครับเพราะด้วยเนื้อปลาเนี่ยจะมีโปรตีนนะฮะทำให้หมักออกมาเนี่ยมีสารอาหารที่จะเร่งใบเร่งยอดขึ้นมานะฮะรวมถึงในปลาทะเลเนี่ยเนี่ยฮะพอเร่งยอดปุ๊บติดดอกนะครับติดดอกรุ่นต่อๆไปเห็นไหมครับเนี่ย ก็จะทำให้ไม้ประดับของคุณนะครับเนี่ยหรือว่านำไปทานได้เนี่ยส้มจี๊ดเนี่ยก็จะติดผลดกแบบนี้นะฮะ ค่อยๆทำไปเรื่อยปั้นไปเรื่อยนะฮะอย่าให้เขาหมดรอบให้ไปเรื่อยๆเขาจะมีทั้งผลแบบนี้แบบนี้นะครับรวมถึงพริกเช่นกันครับอันนี้ใส่ไปเข้มข้นห้ามโดนใบนะฮะให้แบบนี้เลย ส่วนถ้าเป็นเคลในกระมังนะฮะให้ให้แบบนี้นะให้บริเวณรอบๆโคนต้นนะครับนี่ นะฮะ แล้วคุณก็สามารถนะครับเก็บใบเคลไปทานได้เลย ก็เก็บกินเรื่อยๆนะเห็นไหม ต้นเก่านะแตกยอดพวกนี้เป็นผักที่กินใบเนี่ยอร่อยนะฮะอร่อยเท่าเดิม นะครับแต่ถ้าเป็นสลัดเนี่ยผมเคยเก็บแล้วหลังๆมันออกจะขมนะฮะเหมือนแก่อะไรอย่างเงี้ยเออมันจะไม่เหมือนพวกเคลนะครับสวิชชาร์ดนะครับที่ที่สามารถเก็บกินได้เรื่อยๆแบบนี้นะฮะเห็นไหมก็แตกยอดเดี๋ยวผมจะ ถ้าผมเด็ดยอดเนี่ยก็จะแตกเป็นกิ่งอีกแต่ผมพอแล้วถ้ากิ่งมันหนามากเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดแมลงได้ง่ายนะครับก็เท่านี้นะครับวันนี้ก็พาทุกคนนะครับมาดูวิธีการปลูกพริกนะครับส่วนวิธีการป้องกันนะครับจะเป็นน้ำส้มควันไม้น้ำหมักสมุนไพรที่หาได้พวก คือคำว่าที่หาได้คือที่หาได้จริงๆนะฮะตะไคร้หอมบ้างใบมะกรูดบ้างนะครับหรือเป็นมะเขือการ์ตูนมีอะไรใส่ลงไปนะครับบอระพงบอระเพ็ดขมๆนะฮะจัดลงไปเลยนะฮะ พ่นไปสลับบ้างกับน้ำส้มควันไม้เพื่อให้มันประหยัดนะครับ พริกในกระถางนะครับ แบบนี้เลยสวยงามครับ